สวัสดีครับ FC สูตรหวยปลาทองท่านครับ ก็ มาแล้วนะครับสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ หลังจากที่สูตร 25 หางนะครับ ลงให้งวดแรกนะครับหลังจากที่แบบห่างหายไปนานพอสมควรเลยแหละนะครับ ก็ปรับสูตรแล้วก็ลงให้งวดแรกนะครับ กลับมารอบนี้นะครับ นับ 1 แล้วนะครับ ก็ ไปลุ้นกันต่อนะครับ ขอให้ปัง ติดต่อกันยาวๆ เหมือนที่เคยทำได้นะครับนับ 1 แล้วนะครับ ก็ งวดวันพุธที่ 12 เราเข้า 42 ตรงที่บนนะครับ ก็ตามชื่อชุดเลยนะ ชุดตรง 25 หางบน นะครับ ตัวฟันวิ่งรูด 2 นะครับ ก็มานะครับที่ 42 นะครับ ตัวเน้นก็ 24 กับ 28 นะครับ ก็ ถือว่าเข้านะครับ แล้วก็ชุด 3 ตัวตรงนะครับ 18 หางปะ3คูณ618 หางนะครับ 18 หางก็เข้า 3 ตัวตรงนะครับ เข้า 3 ตัวตรงนะครับ 18 หางนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวไปดูงวดถัดไปเลยนะครับ ขอให้สูตรเดินยาวๆนะครับ งวดวันที่ 14 วันศุกร์นะครับรูด0นะครับ ฟัน0นะครับ ถ้า0มานะครับ มาบนนี้ก็น่าจะลุ้น 3 ตัวตรงได้นะครับ สำหรับตัวที่ติด0ก็จะมี 10 30 40 20 50นะครับ แล้วก็ติด 47 ไว้หน่อยละกันนะครับ หลัก 10นะครับลาวพัฒนาวันศุกร์เนี่ย1 3 4 2 5นะครับ หลักหน่วย 0 9 3 7 5เนาะจับชุดออกมาก็ได้ทั้งหมดนะครับ25หางเอ้ย25หางถูกแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับ FC ชอบชุดไหนก็ลองหยิบไปเสี่ยงโชคกันดูนะครับ สถิตินะครับ ชุดวินเด่นนะครับ FC เลข 4 ตัวชุดวินเด่น 8740 นะครับ 8740 สำหรับงวดวันศุกร์นะครับ สำหรับ FC ที่ชอบชุดวินก็ลอง ติดตามกันดูนะครับ โอเค ส่วนชุด 3 ตัวตรงนะครับ ก็เน้นตัวที่ติด 0 นะครับ แล้วก็หลักร้อยให้เอา 8 เอา 7 เอา 4 ใส่นะครับ หลักร้อยมี 8 มี 7 มี 4 นะครับ ก็ชอบสุดน่าจะเป็นนี่แหละครับ 740 นี่แหละเนาะ740 นี่แหละ 740 850 ประมาณเนี้ยนะครับFC ชอบชุดไหนก็ลองหยิบไปดูแล้วกันนะครับ ก็ชุด 3 ตัวนี้ มีอยู่ 15 ชุดนะครับ งวดวัน ศุกร์นี้นะครับมี 15 ชุด หรือจะเอาไปจับกับ 47 ด้วยก็เป็น 18 ชุดนะก็จะเป็น 847 747 แล้วก็ 447 เพิ่มขึ้นมาหน่อยก็ได้นะครับเป็น 18 ชุดเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยละกันนะครับก็ ขอให้การกลับมารอบนี้ของสูตร 25 หางบนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางจะปังขนาดไหนแต่ก็จะพยายามลงให้นะครับจะเข้าจะหลุดก็จะลงให้นะครับ FC ก็ตัดสินใจเอาละกันนะครับว่าจะตามหรือไม่ตามหรือยังไงก็อันนี้ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับก็ผมคำนวณแล้วก็ ลงให้เป็นแนวทางนะครับถ้า FC ชอบก็ติดตามกันยาวๆนะครับสำหรับสูตร 25 หางนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เดี๋ยวไปลุ้นกันครับวันศุกร์ที่ 14 มีนาคมนะครับขอให้เฮงๆปังๆสวัสดีครับ